สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าตรวจติดตามการปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมประจำปีงบประมาณ 2568 งานปรับปรุงทางจราจรลูกรังเป็นผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตกว้าง 4 เมตรระยะทาง 0.668 กิโลเมตรในขั้นตอนงานปูผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตโดยในขั้นตอนนี้มีกรรมการตรวจรับวัสดุเข้าร่วมด้วยซึ่งการปฏิบัติงานเป็นที่เรียบร้อยตามขั้นตอนและระเบียบของทางราชการณพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านบาโยตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลานี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับจบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน